สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมา unbox อุปกรณ์จากแบรนด์ลุยเจียกันค่ะ จะเป็นรุ่นไหนและหน้าตาเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ รุ่นที่เรานำมา unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือรุ่น RG-NBS 3300-8MG2XS-P ตัวนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับเอกสารคู่มือค่ะ แล้วก็จะมีสาย power มาให้นะคะ 1 เส้น มีสายกาวมาให้ค่ะ แล้วก็มีขาแหลกนะคะ 1 อัน แล้วก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เลยนะคะ และจุดเด่นที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้นะคะ มีอะไรบ้าง เจ้าตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ Manage Switch L2 ค่ะ มาพร้อมกับพอร์ต Multi Gigabit นะคะ 2.5 กิกจำนวน 8 พอร์ตค่ะ และก็พอร์ต SFP Plus นะคะ 10 กิกจำนวน 2 พอร์ตค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะ เขายังรองรับการจ่ายไฟ PoE นะคะ ตามมาตรฐาน 802.3 AT ค่ะ เหมาะสำหรับใช้งานนะคะ Multi Gig Solution นะคะ ใช้งานร่วมกับ Wi-Fi 7 ได้ด้วยค่ะ เหมาะกับองค์กรขนาดเล็กนะคะ ไปจนถึงขนาดใหญ่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา โรงแรมหรือว่าโรงเรียนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะบริหารจัดการผ่านคลาวด์ได้ฟรีจากแบรนด์ลุเจียด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับเจ้าตัวนี้นะคะ RG-NBS 3300-8MG2XS-P ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ Easy Network ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ และฝาก 3 ช่องทางติดตามของเรานะคะ กับช่อง TikTok ค่ะ 1. EasyNetwork.official ค่ะ 2. Network SME Thailand และ 3. Easy Network Team ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ